ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์วิทย์สรุปง่าย รายการที่จะช่วยให้คุณเข้าใจวิทยาศาสตร์ได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะสำหรับ นักเรียนที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้าม.1 วันนี้เรามาถึงตอนที่ 7 กันแล้ว ซึ่งเราจะพูดถึงหัวข้อที่สำคัญและน่าสนใจมากๆนั่นก็คือเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ เราจะมาเรียนรู้ถึงความเหมือนและความแตกต่างของเซลล์ทั้งสองชนิดนี้ เพื่อให้คุณพร้อมมากขึ้นสำหรับการสอบมาดูกันว่าเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ มีอะไรที่เหมือนกันและแตกต่างกันบ้าง มาเริ่มกันที่สิ่งที่เซลล์พืชและเซลล์สัตว์มีเหมือนกันก่อน เซลล์ทั้งสองชนิดนี้มีส่วนประกอบหลายอย่างที่คล้ายกันซึ่งช่วยในการทำงานและดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต 1. สิ่งที่เหมือนกันระหว่างเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ นิวเคลียสและเยื่อหุ้มนิวเคลียส เซลล์พืชและเซลล์สัตว์มีนิวเคลียสที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์ควบคุมของเซลล์และมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสที่ช่วยปกป้อง DNA ภายในเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์ ทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์มีเยื่อหุ้มเซลล์ที่ทำหน้าที่ควบคุมการเข้าออกของสารต่างๆภายในและภายนอกเซลล์ ไรโบโซม เป็นส่วนที่สร้างโปรตีนซึ่งเป็นสารสำคัญที่เซลล์ใช้ในการดำเนินกิจกรรม ไมโทคอนเดรีย รู้จักกันในชื่อโรงไฟฟ้าของเซลล์ ไมโทคอนเดรียผลิตพลังงานให้กับเซลล์เพื่อใช้ในการทำกิจกรรม กอลจิคอมเพล็กซ์ เป็นส่วนที่บรรจุและส่งต่อสารเคมีภายในเซลล์ทำให้สารเคมีเหล่านี้ถูกส่งไปยังส่วนต่างๆของเซลล์ตามที่ต้องการ ร่างแหแอนโดพลาสซึม ร่างแหแอนโดพลาสซึมช่วยในการผลิตและขนส่งสารเคมีภายในเซลล์ซึ่งแบ่งออกเป็น2ประเภทคือร่างแหแอนโดพลาสซึมแบบหยาบและแบบเรียบ 2. สิ่งที่ต่างกันระหว่างเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ รูปร่างเซลล์ เซลล์พืชมักมีรูปร่างเป็นรูปเหลี่ยมเนื่องจากมีผนังเซลล์ที่แข็งแรงส่วนเซลล์สัตว์จะมีรูปร่างค่อนข้างกลมหรือไม่เป็นระเบียบ ผนังเซลล์ เซลล์พืชมีผนังเซลล์ที่ทำจากเซลลูโลสซึ่งช่วยให้เซลล์มีโครงสร้างที่แข็งแรงและสามารถตั้งตรงได้ส่วนเซลล์สัตว์ไม่มีผนังเซลล์ คลอโรพลาสต์ เซลล์พืชมีคลอโรพลาสต์ซึ่งเป็นส่วนที่บรรจุคลอโรฟิลล์ทำหน้าที่สังเคราะห์แสงเพื่อผลิตอาหารส่วนเซลล์สัตว์ไม่มีคลอโรพลาสต์เนื่องจากสัตว์ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ เซนทริโอล เซลล์สัตว์มีเซนทริโอลซึ่งมีบทบาทในการแบ่งเซลล์ส่วนเซลล์พืชไม่มี ไลโซโซม เซลล์สัตว์มีไลโซโซมซึ่งทำหน้าที่กำจัดของเสียภายในเซลล์ส่วนเซลล์พืชไม่มีไลโซโซม การเข้าใจความเหมือนและความต่างระหว่างเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นี้จะช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมของการทำงานในระดับเซลล์ได้ชัดเจนขึ้น และเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการศึกษาเรื่องอื่นๆในวิชาชีววิทยาถ้าคุณกำลังเตรียมตัวสอบเข้าม.1 การรู้และเข้าใจเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการทำข้อสอบ สรุปแล้วเซลล์พืชและเซลล์สัตว์มีส่วนประกอบที่คล้ายกันหลายอย่างแต่ก็มีความแตกต่างที่สำคัญที่ทำให้พวกมันสามารถทำหน้าที่เฉพาะตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่าลืมกลับมาพบกันในพอดแคสต์วิทย์สรุปง่ายตอนต่อไปที่เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจและมีประโยชน์อีกมากมาย ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์ของเราและถ้าเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆหรือคนที่คุณรู้จักได้ฟังกันด้วย ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่